เฮ้ยทำแบบนั้นเรามาดูไม่ดีทำแบบนี้เรามาดูไม่ดีทำแบบนั้นเรามาดูไม่ดีกูนะว่า เฮ้ยทำแบบนั้นเรามาดูเข้าทีทำแบบนี้เรามาดูไม่ดีทำแบบนั้นเรามาดูไม่ดูกูนะว่า Why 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 ทำไมเป็นใช่ไหม Why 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 ทำไมดูไม่ why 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 ทำไมเป็นใช่ไหม Why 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 เรามาดูไม่ดีทำแบบนี้เรามาดูไม่ดีทำแบบนั้นเรามาดูไม่ดูก็กูนะว่า เฮ้ยทำแบบนั้นเรามาดูเข้าทีทำแบบนั้นเรามาดูไม่ดีทำแบบนั้นเรามาดูไม่ดูกูนะว่า Why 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 ทำไมดูไม่ why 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 ทำไมเป็นไงมา why why
เอาอีก อย่างอะไรปะ
เอ่อ
มันก็
ตอนนี้มีสามแบบ
นี่ก็เป็นโครงแล้วโครงแล้วเป็นโครงแล้วแหละ
อันนี้เราฮุกสองรอบแล้วฮะ
เออ
ใช่
ตอนท่อนฮุกก็สนุกดีนะ
ผมว่าท่อนฮุกอยากให้มี variation อะถ้าเกิดแบบเล่นสองเดิมอะเล่นสองอันติดกันใช่ไหมรอบหลังน่าจะมี
นะ
อ่า
อาจจะแบบจุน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 อย่างเงี้ยหรอ
อ่า
อ๋อเฮ้ย
ผมอยากใส่ท่อนแบบตกกระจายตรงกลางไว้พี่
ตกใจไงวะ
เฮ้ย
ดึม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 โป๊ะ
ผมเอ้ย
แล้วก็
อ๋อหยุดแป๊บหนึ่งเงี้ยเหรอ
มี มีอีกอันนึงก่อนที่จะขึ้นฮุกสองอ่ะขอเป็นกองแบบสามมาก่อนเลยได้ไหม
อืม
แบบเหมือนเป็นกองเป็นคนเปิดอะแบบว่า
ก่อนฮุกสอง ก็
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ถ้าฮุกมันก็ต้องเข้า YYY อยู่แล้วไง
เอ้ยต้องฮุกจบฮุกจบก่อนแต่ว่ายังมีกองปลิ้นออกมาหน่อยอะ
อ่าฮะ
ประมาณว่าแบบ แต่ว่ากลองก็ยังมีแบบตึ๊บตึ๊บเปาะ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 เปาะเปาะตึ๊บเปาะ
อ่ะแล้วไงต่อเลยแล้วไงต่อ
แล้วก็ดีไซน์ท่อนถัดไปอ่ะเหมือนกับว่ามีกลอง ให้มันมีกลองแบบโผล่มาหน่อย
อ่าเหมือนตีเหลือออกมา
เออที่เหลือ คิดว่าไงพี่
ก็ไม่รู้ต้องลองแต่คณิตแล้วจะคิดถ้าต่อจากนั้นแล้วยังไงต่อ
ต้องลองนะ
แล้วก็ตึมตึมตึมตึ
ไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ยากละ
แต่หลังจากนี้อยากจะเปลี่ยน
มต่อเลยครับ
mood นิดออกมานิดนึงเพราะเราเล่นซ้ำมาสองรอบแล้วอะ
อืม
อันนี้มันถึงจบสองหรือจบหนึ่ง
นี่จบสอง
อ๋อจบสอง
จบสองนี่ฮุกสองรอบป่ะ
จบสองผมว่าเปลี่ยนไปเลยแบบฉีกแบบฉีกไปอีกท่อนหนึ่งเลยอ่ะแบบไม่เอาท่อนเดิมแล้วอ่ะไม่ reuse อ่ะ อาจจะเป็นท่อน bridge อ่ะ
เออ
ทำไมถึงเทิมตรงนี้ เป็นแบบ ว้าว
เปลี่ยนคีย์เลยปะ
เปลี่ยนคีย์ก็ได้นะ
ว้า ว
เปลี่ยนเมื่อกี้เราเล่นแบบว่า ใช่ไหม เราเปลี่ยนคีย์ไปเลย เปลี่ยนคือหมายถึงว่าเปลี่ยนทำนองไปเลยอะ แล้วก็ค่อยหาท่อนกลับมา
เหมือนหวายแต่ว่าร้องเป็นแบบฟังออกสักท่อนหนึ่งเงี้ยหรอ แล้วก็เป็นเสียงดนตรีแบบ อาหรับเงี้ยเหรอ
เฮ้ยหมดชั่วโมงแล้ว
ฮะ
หมดชั่วโมงแล้ว
ไป
เออหมดละเหลืออีก7 นาที
เก็บไปคิดเป็นการบ้าน
แต่ว่าที่คิดไว้ก็แบบว่าเออลองเปลี่ยนทำนอง
อ่านไว้อยู่ปะเนี่ยทั้งหมดอ่ะ
อัดอันนี้อัดวีโอไปด้วย
อัดอยู่
เออเยี่ยมเลย
สุดท้ายด้วย
โอ้เดี๋ยวค่อยเจอกัน อ่ะเนี่ยมึงจำท่อนนี้อย่างนี้ไว้เลยนะ
ตึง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 
ต้องใช้แล้ว เพลงไอ้
มันอยู่ที่ sound จริงด้วยมันต้อง detune นิดนึง
ใช่ อันเนี้ยดีเลย save เลย
ดิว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 มึงลองไปวางท่อนมาแล้วกันเนี่ย
save ไปละ
อ๋อหรือว่า
ขอ
พอจบฮุกสองอ่ะ
ผมขอลองอันนี้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราจะ hook สองเดี๋ยวไปคิดต่อนะแต่เอาไอ้ hook สองเนี่ยสมมติแบบตะดึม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 โป๊ะ
ฮุกในฮุกเลยเหรอ
ใน hook เลยหยุดแม่งครึ่งนึงเลย
เอาหยุดหยุด คือฮุกแรกแล้วหยุดเลย
หยุดแม่งเลย
ตรงไหนจังหวะไหน
เออเดิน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 โป๊ะ
อ่ะลองฮุกแล้วมึงบอกว่าทู
YYY
อ่า แล้วไงต่อหยุดแล้วไงต่อมันจะมีอะไรไหม
เอา
หยุดแล้วมึงจะอะไรไหมได้เอ๋ตัวเอง
ใจเอ๋ตัว
อ่ะมาไอ้สัตว์
เออ
one two three สอง
ได้เห็นตัวเอง
อ่ะ
แม่งขึ้นยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่จริงๆรอได้แล้วไหม
อ่ะอ่ะ ใจเอ๋ตัวเอง
อันนี้มันคิวได้คิวได้ไม่เป็นไร
ลองดิลองดิ
เอาที่สองรอบแล้วหยุดเลยแล้วกัน one two three
สองรอบแล้วอยู่ใช่ไหม
คู่ ไม่รู้แล้ว
สมมติว่าเวลามึงให้คิวอ่ะมึงจะบอกสมมติกู
เฮ้ย
ไม่รู้แล้วอ้าว มึงให้คิวด้วย
อ่า
เออไม่ใช่มึง
ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้แล้วปื๊ดเลยกูไอ้เหี้ยคิวไม่ได้สัตว์
เฮ้ยไอ้น่ารักเนี่ยแต่ใจเอ๋ตัวเองก็น่ารักนะ
เออไม่มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคิดเอาว่าจะใส่อะไรให้มันแบบ
ไม่ เราต้องไม่อยากจ้าเอ๋ตัวเอง
ใจเอ๋ตัวเอง
มึงซ้อมเลยจ้าเอ๋ตัวเอง
เฮ้ย work
เอาแบบอยู่ๆเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอา
นึกออกป่ะเออ
ได้ได้
เฮ้ยลอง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 
แล้วมึงต้องเออแบบ
มึงใจเอ๋ตัวเอง
โอเคได้ได้
เอารอบเดียวเลย one two three
ใช่เอตัวเองเออ
เวลาหยุดมึงหยุดให้หมดไอ้สัตว์
ไม่นึกว่า
เอาให้ขาด
เฮ้ยสองรอบดีกว่ามัน
เราจะหยุดรอบเดียวหรือจะสองรอบ
เอาเนี่ยเอาไม่อันนี้
สองรอบดีกว่า
ถ้างั้นเรา
ซ้อมไงซ้อมไงซ้อมคิว
เอาซ้อมคิวอ่ะ
ไม่งั้นนาน
งั้นรอบเดียวหยุดรอบเดียวหยุดไปเรื่อยๆอ่ะลอง
โอเค
one two three
จ้าเอตัวเอง จ้าเอตัวเอง ผมโตโน่เองครับผม เอาหรู
เออ
เฮ้ยผมชอบ breakdown เมื่อกี้
เออ
เอาไว้ตอนจบเลยได้ป่ะอันนี้
ได้ผมว่าแม่ง feel แบบ Bring Me the Horizon มากเลย
เฮ้ย แม่ง work นะไอ้ใจเอ๋ตัวเองอ่ะ
เอออันนี้ ไม่ เบื่อไอ้เหี้ยเราไม่เบรกเราตอนจบแล้วเบื่อเบรกเราตอนเกือบจบแล้วค่อยกลับมาเร็วแล้วก็จบ
โอเคโอเคโอเค
ได้
เพราะพอตอนจบแล้วแจ็คเองรอบเลยมั้ย
เออเออ
ไม่แต่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปหาคำที่มันแบบ ไม่ซ้ำอ่ะจะเอตัวเองเอาได้รอบนึงแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกรอบ
เออ
เดี๋ยวเราไปคิดอีกที
แค่อะไร